สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณจากสายตาของศัตรู หรือว่าคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ เขามองเห็นจุดแข็ง อะไรในตัวของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำร้ายทำลายคุณไม่ได้นะคะส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ จุดแข็งในตัวของคุณนะคะ ใครเข้ามา ตรวจสอบพลังงานคลิปในคลิปนี้ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ซักเซทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ วีโกราศีกันธาตุดินยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุม แอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม รอจตนามีนกรกฎพิจิก แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี 20 23 5 25 9 24 6 แล้วก็ 19 นะคะ เรามาดูก่อนว่าพลังงานของศัตรู เป็นอย่างไร ศัตรูที่ จับจ้องดูคุณเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของศัตรูแบบไหน เราจะมาดูจุดแข็งของคุณจากสายตา ของศัตรูนะคะ พลังงานของศัตรูเป็น The World นะบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น มีชื่อเสียง ในแวดวงโซเชียล หรือว่าในสังคมนะที่รู้จักกับคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ และอาจจะทำให้ศัตรูนะสนใจชีวิตของคุณได้ด้วย สนใจในเรื่องของอาชีพการทำงานของคุณ เขาอาจที่จะแวะเวียนมาเจอคุณนะ แต่ถามว่าเขาทำอะไรคุณไหม ก่อนที่เขาจะทำอะไรเนี่ย เหมือนกับเขาต้องตรวจสอบเรียนรู้พฤติกรรมนิสัยใจคอคุณก่อนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ตัวของคุณเป็นคนที่มีแต่ผู้คนรักนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะ มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ ก็เลยอาจจะทำให้ศัตรูมีความสงสัยในตัวคุณนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของศัตรูเมื่อสนใจชีวิตของคุณ สนใจพลังงานคุณแล้วตัวของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มคนนิสัยอย่างไรนะคะ อยู่รอบตัวคุณนะหรือว่าใช้โซเชียลในการที่จะเข้ามากลั่นแกล้งคุณแต่ถามว่าเขาทำอะไรคุณได้ไหมทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่ ฟังหรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคุณนะคะแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมนิสัยใจคอของคุณว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะมันเหมือนกับมันโดดเด่นมันประสบความสำเร็จมันมีชื่อเสียงได้อย่างไรเขาชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณแต่บางครั้งเขามีความคิดมีความรู้สึกว่าตัวของคุณ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดใจเขามันไม่ถูกต้องเขาจึงอยากจะเข้ามาเหมือนมาสอนมาบอกมาสั่ง นะคุณอาจจะไปเจอพลังงานของคนที่แบบเหมือน เขาคิดว่าเขามีความรู้ความสามารถหรือว่าเขาคิดว่าเขามีไอเดีย นะคะความคิดที่มันเหนือกว่าคุณแตกต่างจากคุณนะเขาทำได้เหมือนคุณแหละหรือว่าอาจจะเป็นสายอาชีพเดียวกันก็ได้ก็เลยทำให้ศัตรูคนเนี้ยนะคะเหมือนเข้ามายุ่งวุ่นวายปั่นป่วนในชีวิตของคุณในอาชีพการงานของคุณนั่นเองนะมาดูซิว่าจุดแข็งที่ศัตรูหรือว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยเขาได้เห็นจุดแข็ง หรือว่าความรู้ความสามารถความโดดเด่นนะคะมันเป็นอย่างไร เราใช้ไพ่พรหมญาณในการตรวจสอบดูพฤติกรรมนะการกระทำของคุณก่อนนะคะ ก่อนที่จะอ่านเป็นคลิปแรนดอม จุดแข็งที่เขาเห็นนะคะเป็นความโดดเด่นในตัวของคุณ เป็นพลังงานของ ตัวของคุณเนี่ย มีในเรื่องของการที่อยากจะทำให้ศัตรูเข้ามาง้อขอคืนดีคุณ นะคะแล้วก็พลังงานศัตรูเนี่ยการที่เขาจะเข้ามาเป็นการที่ เหมือนเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคุณอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็เพื่อที่จะขัดขวางคุณไม่ให้คุณได้รับโอกาสได้รับความสำเร็จได้รับความเจริญก้าวหน้า คุณเป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถเกี่ยวกับดนตรีเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นคนที่มีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบนะคะเป็นคนที่ชอบ เข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมศรัทธา ในพระสงฆ์องค์เจ้าเชื่อมั่นในความดีงามเป็นคนจิตใจดีเป็นผู้ให้เป็นคนที่ชอบแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นแต่ศัตรูเนี่ยเหมือนกับไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่ามีความเจริญก้าวหน้าอยากจะขัดขวางหรือว่าดึงรั้งไม่ให้คุณนะมีโอกาสดีๆตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจเข้มแข็งนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเข้มแข็งเหมือนผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็อ่อนโยนหรือว่าพลังงานของศัตรูเนี่ยเดาความคิดของคุณไม่ออก เดาในเรื่องของความรู้สึกจิตใจของคุณไม่ออกว่าคุณคิดอะไรทำอะไรนะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยน นะจิตใจดีมากๆนะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือถ้าหากมีความรักมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้ว ก็เหมือนกับเป็นคนที่อบอุ่นน่ะใครเห็นใครก็อยากจะเข้ามาใกล้ เข้ามาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือ นะคะ นี่คือความโดดเด่นในตัวของคุณ ซึ่งอาจจะทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้แหละ มันทำให้เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยทำธุรกิจการงานอะไร ก็มีแต่ผู้คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องในตัวของคุณนะมาดูสิว่าจุดแข็งที่คุณมี แล้วศัตรูมองเห็นนะคะ เป็นจุดแข็ง จุดแข็งที่ศัตรูไม่สามารถที่จะ ทำร้ายทำลายคุณได้ ฟังเพื่อเป็นแก้นำทางเป็นแนวทางนะคะ นำไปปฏิบัตินำไป เปลี่ยนแปลงปกป้องตัวเองให้รอดพ้นจากพลังงานของศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายศัตรูเนี่ยก็จะเป็นพลังงานของคนที่อิจฉาริษยานะคะหรือว่าคิดไม่ดีกับคนอื่น แล้วก็อยากจะทำให้ชีวิตของคนอื่นนะคะล่มจมหรือว่าทำลายชื่อเสียงของคนอื่น ศัตรูเห็นจุดแข็งอะไรในตัวของคุณความดื้อ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็มองว่า ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่กล้าที่จะ ตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนมีความคิดเห็นส่วนตัวแต่เวลาที่อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมเนี่ยเป็นคนที่ รับรู้รับฟังปัญหาผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากๆนะคะใส่ใจความคิดความรู้สึกของคนอื่นเหมือนไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าที่จะฟันธงไม่กล้าที่จะ ทำร้าย นะทั้งๆที่รู้ว่าใครคนนั้นอาจจะคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณแต่คุณก็ไม่กล้าที่จะโต้ตอบออกไป นะเหมือนมีความเกรงใจหรือว่ามีความขี้สงสารมีความเห็นอกเห็นใจอะไรบางอย่างนะก็เลยทำให้ศัตรูบางคนเนี่ยยิ่งแบบคุณหงอหรือว่าคุณไม่กล้าที่จะฟาดฟันไม่กล้าที่จะโต้เถียงเนี่ยเขาก็ยิ่งข่มขู่คุณนะคะความแข็งของคุณคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ เรียกว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจ นะคะว่าคนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้คุณนะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคนคนนั้นก่อนนะก่อนที่จะคิดว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดีหรือว่านะมีผลเสียอย่างไรต่อการดำรงชีวิต จุดแข็งของคุณ คุณเป็นคนที่หวงแหนในเรื่องของพื้นที่ส่วนตัวอาชีพการงานที่คุณรักนะแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคือไม่ว่าใครที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของคุณนะคุณจะเหมือนกับว่าคือ เรียกว่า หน้าที่จะ ไม่สนใจอะนะเหมือนมีความ มุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำให้ชีวิตอาชีพการงานของตัวเองประสบความสำเร็จ คือไม่สนใจใครไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครไม่ใส่ใจคำพูดนะหรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง หรือว่าอาชีพการงานที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จนะด้วยความ อดทนด้วยความเพียรพยายามนะคะแม้จะมีความรู้สึกว่าอาจจะมีศัตรูหรือว่าคู่แข่งเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่กลัวว่าจะมีคู่แข่งหรือว่าศัตรู นะที่จะเหมือนมีความเหนือกว่าคุณนะคะ และจุดแข็งของคุณก็คือ เป็นคนที่ไม่เปิดโปงไม่เปิดเผย ความรู้สึกเจ็บปวด ความเสียใจ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ความเจ็บปวด การถูกหักหลัง การถูกเอาเปรียบ การถูกทรยศ การถูกใส่ร้ายป้ายสีนินทา หรือว่าบททดสอบต่างๆ ตัวของคุณน่ะนิ่งเฉยได้นะ เหมือนกับคุณยอมรับนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าใจเย็น แล้วก็อดทน แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ย สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และอนาคตข้างหน้าก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอน หรือว่าอาจจะเจอเพื่อนที่ดี เจอสังคมที่ดี แม้จะไปเจอสังคมผู้คนที่แบบเหมือนคิดร้ายหรือว่าทำไม่ดีหักหลังคุณเนี่ย แต่คุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณก็น่าที่จะได้เจอผู้คนที่ดีสังคมที่ดีคู่รักที่ดีแน่นอน อย่างน้อยๆมันน่าที่จะมีคนดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะไม่โดดเดี่ยว และตัวของคุณจุดแข็งก็คือความเป็นครอบครัว ความมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวนะคะ แม้จะมีในเรื่องของปัญหาอดีตเนาะ อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวภายในครอบครัว แต่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับมีความให้อภัย หรือว่ารักแล้วก็กตัญญู หรือว่ามีความเชื่อมั่นนะว่าความรักของการเป็นครอบครัวหรือว่าการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ การมีพ่อมีแม่มีญาติพ่อแม่พี่น้องที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะจะช่วยเติมเต็มพลังงานให้กับคุณพลังใจให้กับคุณให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้โดยที่คุณไม่สนอะคนภายนอกนะจะเกลียดคุณจะว่าร้ายนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณยังไงแต่คนภายในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยต้องเข้าใจคุณแล้วก็เห็นอกเห็นใจคุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณนี่คือ จุดแข็งของคุณเนาะคือมีกำลังใจที่ดีที่เป็นครอบครัวที่ดีนะคะ จุดแข็งของคุณ ความมั่นคงในชีวิต คุณต้องการที่จะสร้างความมั่นคง สร้างความร่ำรวย สร้างความสำเร็จนะคะ มาจากความรู้ความสามารถของคุณ คุณต้องการที่จะหลุดพ้นในเรื่องของปัญหาการเงิน คุณต้องการที่จะมีในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในอนาคตข้างหน้า คุณจึงเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจ พลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ หรือว่า ในเรื่องของขวากหนามปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เหมือนตัวของคุณยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็มีความมุมานะ เพียรพยายามที่อยากจะประสบความสำเร็จ แม้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายนะคะ ไม่มีใครอยู่เคียงข้างก็ตามแต่ แต่คุณเชื่อว่าถ้าหากคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณจะมีชีวิตที่ดีสมบูรณ์แบบมีแต่ผู้คนนะห้อมล้อมคุณสนับสนุนคุณรักใคร่คุณนะคะ ความจุดแข็งของคุณก็คือ ถ้าหากคุณประสบความสำเร็จแล้วนะ คุณจะมีผู้คนอยู่เคียงข้างคุณเป็นกำลังใจให้กับคุณมากมาย หรือว่าคุณก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ จุดแข็งของคุณเนี่ยคือแม้ฉันจะประสบความสำเร็จหรือว่านะคะ แม้ฉันพยายามทำชีวิตที่ดีให้มีความสุขนะคะ ก็อาจจะมีใครบางคนที่เขาเห็นถึง ความรู้ความสามารถเห็นถึงคุณค่าในตัวของฉันนะ จุดแข็งของคุณคือเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และจุดแข็งของคุณ ที่มั่นคง ในเรื่องของการที่แบบเหมือนเชื่อมั่นว่าตัวของคุณเนี่ยจะสามารถที่จะมีชีวิตที่ดี นะคะ มีอิสระเสรีในการใช้ชีวิต มีอาชีพการงานที่เหมือนกับว่าสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ถ้าแบบเพียงแค่คุณมีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต มีเงิน มีงาน มีความสำเร็จนะ เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณจะมีผู้คนเข้ามารายล้อมคุณมากมาย มีเพื่อนนะคะ ทั้งเพื่อนกิน แล้วก็เพื่อนรักอะไรเงี้ย คือมัน ถ้าแบบมันมีทุกอย่างแล้วอะ ชีวิตมันจะสมบูรณ์แบบมากๆ ขอเพียงแค่มีในสิ่งที่คุณต้องการ คือมีเงิน มีความสำเร็จ มีความสุข มีความเพียบพร้อม นะคะ ชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ รายล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องอยู่คนเดียว บนโลกใบนี้ จุดแข็งคุณคือเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถ เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยอาจจะสามารถที่จะมีความสุขได้ ประสบความสำเร็จได้ และจุดแข็งของคุณ เดทนะคะ เมื่อจบ อดีต หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เหมือนกับว่าเจอสถานการณ์เจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวที่มันเหมือนกับเป็นบททดสอบในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนะ จากที่แบบอาจจะเคยเป็นคนที่ลำบากยากจน อาจจะเคยเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ปัจจุบันนี้เชื่อว่าด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันและก็อดทน ศึกษาเรียนรู้นะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ นะความเจ็บปวดความเสียใจความ พ่ายแพ้นะคะ ตัวของคุณณตอนนี้เวลานี้กล้าพอที่จะลุกขึ้นมาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ นะแล้วก็เชื่อมั่น ในความสำเร็จในความรู้ในความสามารถของตัวเองอะเหมือนตัวของคุณเนี่ยแม้จะล้มกี่ครั้งก็มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาหรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆอยู่เสมอนะคะ คุณไม่ได้สนใจหรอกว่าอดีตฉันจะล้มกี่ครั้ง อดีตฉันจะมีบาดแผลกี่แผล อดีตฉันจะเหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญแค่ไหนนะแต่ปัจจุบันนี้ฉันเป็นคนที่เรียนรู้ หรือว่ามีประสบการณ์ในชีวิต ฉันสามารถที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ได้นะจุดแข็งคุณคือมีกำลังใจที่เข้มแข็งเด็ดขาดฝ่าฟันอดทนนะเป็นผู้กล้านะคะเป็นผู้นำกล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะและจุดแข็งของคุณ The Hierophant ก็ไม่ลืมที่จะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ นะผู้ทรงศีลผู้อยู่ในศีลในธรรม ผู้ที่เชื่อมั่นในความถูกต้องในความดีงามนะคะแล้วก็เชื่อว่า ใครทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นๆนะคุณเชื่อว่าเอ้ยแม้ตัวของคุณเนี่ยจะถูกผู้คน หรือว่าจะถูกสังคม หรือว่าคนที่คิดร้ายทำไม่ดี หรือว่าอิจฉาคุณใดๆก็แล้วแต่ แต่คุณเชื่อว่าผู้คนเหล่านั้นจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับคุณแน่นอน คุณไม่จำเป็นนะที่จะต้องไปเหมือนกับไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่น ขอเพียงแค่คุณทำตัวเองให้ถึงเป้าหมายนะคะ คือไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์อยู่กับปัญหาใดๆนะคะ ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะเจอเรื่องราว เจอปัญหาต่างๆเอง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะลงโทษเขานะคุณต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขนะเรียนรู้ในสิ่งที่คุณรู้มาแล้วก็สรรสร้างนะสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็เหมือนกับคือเปิดตัวเอง เปิดโลกกว้าง เพื่อที่จะยอมรับแล้วก็เรียนรู้นะสิ่งใหม่ๆนะเข้ามาในชีวิตนะส่วนความเจ็บปวดเนี่ยลืมมันไปนะทิ้งมันไปซะ นี่คือจุดแข็งของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับศัตรูมองว่า คุณอาจเชื่อว่าใครทำกรรมอะไรแล้วย่อมได้รับผลแบบนั้นแหละนะคะ แล้วคุณก็เชื่อว่าไอ้สิ่งที่คุณทำไปในเรื่องของบุญกุศล การช่วยเหลือผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะ การที่แบบเหมือนแบ่งปันให้กับผู้อื่นเนี่ย จะส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ นี่คือจุดแข็งของคุณนะ คุณเชื่อในคุณงามความดีในสิ่งดีงาม จะทำให้ตัวของคุณเหมือนกับเรียกว่า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ